กว่า 20 ปีของการก่อตั้งกองทุนหมู่บ้านละล้านบ้านหนองอ้อล่างนะคะ ปัจจุบันสามารถบริหารเงินทุน มีดอกผลเป็นล้านที่ 2 และมีการแบ่งปันในรูปแบบสาธารณประโยชน์กับสู่ชุมชนค่ะ
ถือว่าของเราเนี่ย ร้านยังอยู่ครบ นะสิ้นปีแล้วก็เก็บคืนเนาะได้ดอกเบี้ยได้เงินปันผลให้กับสมาชิก
กองทุนหมู่บ้านหนองอ้อล่างหมู่ 9 อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี กองทุนที่รับสนับสนุนเงิน 1 ล้านบาทจากรัฐบาลเมื่อปี 2545 เดินหน้าอย่างเข้มแข็งตลอด 23 ปี จนปัจจุบันเงินก้อนแรกต่อยอดเป็นล้านที่ 2 กระจายให้กับสมาชิกกู้เพื่อต่อยอดอาชีพ ให้เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชน โดยเริ่มต้นจากอาชีพเกษตรกรรมสู่อาชีพอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นภายในชุมชนหนองอ้อทั้งทำปุ๋ยหมักมูลไส้เดือน ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเห็ดนางฟ้า แคบหมู พืชผักปลอดสารพิษ ที่กลายเป็นชุมชนต้นแบบโคกหนองนาโมเดลจนถึงปัจจุบัน
รับงบประมาณจากรัฐบาลเงินก้อน1 ล้าน เราก็จัดในรูปของคณะกรรมการ แล้วก็รับสมัครสมาชิกแรกๆก็200กว่าคนตอนนี้ก็เป็น300แล้วครับโดยที่ว่าเราไม่ได้ให้ใครเป็นคน คนหนึ่งคนใดโดยรักชอบโดยอะไรเนี้ยให้โดยตามสัดส่วนที่ตามสมาชิกคนสมาชิก เงินล้านใช่ไหมสมาชิก100 คน ก็สัดส่วนก็อาจจะคนละหมื่น
ครับนี่นะครับนี่ก็คือชุดเลี้ยงไส้เดือนเพื่อในการนำมูลเนี่ยเอาไปใช้เกี่ยวกับการปลูกผักหรือว่า ปลูกพืชต่างๆรายได้เฉลี่ยของการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ดินปลูกรวมๆอยู่ก็อยู่ประมาณ 30,000 บาท
หนึ่งในสมาชิกกองทุนที่เริ่มกู้จากเงินต้น 10,000 บาทยอมรับว่าประโยชน์จากเงินก้อนที่เข้าถึงง่ายกับกลุ่มคนรากหญ้านี้ ช่วยให้โอกาสในการต่อยอดอาชีพที่ถนัดเป็นไปได้ง่ายขึ้น ช่วยให้สิ่งที่คิดเป็นจริง และได้เงินคืนกลับมาแบบจับต้องได้ ส่วนการใช้หนี้รายปีทางกลุ่มใช้วิธีการออมรายเดือน และนำเงินออมคืนกลุ่มในช่วงปลายปีจึงทำให้สร้างวินัยทางการเงินให้กับสมาชิกกลุ่มป้องกันหนี้เสีย
คือในวันนั้นในวันที่ทางหมู่บ้านเนาะได้ประชาสัมพันธ์ลงมาเราก็มีความคิดว่าเฮ้ย มันก็ดีสำหรับครอบครัวเราเนาะจะได้มีเงินทุนสำหรับ ต่อยอดในการส่งเสริมอาชีพของเราเพราะว่าในการส่งเสริมอาชีพเราถ้าเกิดเราไม่มีเงินทุนมันก็ไปได้ช้าถ้าเรามีรู้จักใช้เงินทุนให้เป็นประโยชน์นะมันก็สามารถ ก้าวกระโดดไปได้เร็วนะครับแต่ก็ต้องมีวินัยในการใช้นะฮะมีวินัยในการเก็บในการออมนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยสมมติว่าผมกู้มาหมื่นเนี่ยผมก็จะฝากเดือนละพันนะฮะพอถึงปีปุ๊บในการฝากของเราเนี่ยมันก็จะ ได้เงินตรงนั้นนะเอามาใช้ ทุนที่เรากู้มา ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงที่เราบรรจุนะฮะบรรจุสินค้าของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้บรรจุดู1 กิโลกรัมนะครับ
จากจุดเริ่มต้นเลี้ยงปุ๋ยมูลไส้เดือนกะละมังแรก สู่ปัจจุบันเป็น 300 กะละมัง เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนแบรนด์บ้านมังกรดิน ที่มียอดสั่งซื้อต่อเนื่องสร้างรายได้ทุกวัน เชื่อว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากเงินต้น 10,000 บาทในวันนั้น ต่อยอดให้ทั้งชุมชนมีอาชีพ ซึ่งนอกจากความแข็งแกร่งกับวินัยทางการเงินของครอบครัวแล้ว ยังต้องขอบคุณโอกาสที่รัฐบาลมอบให้กับประชาชน ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน
ครับจากสินค้าหลักสิบนะฮะสามารถสร้างมูลค่า เป็นเงินหลักล้านทั้งชุมชนได้นะครับผมที่บ้านหนองอ้อล่างนะครับ สำหรับคนรักการปลูกนะครับ บ้านมังกรดินอย่าลืมนะครับ ที่เรากู้มาเนี่ยต่อยอดของเราโดยการเอาไปซื้อกะละมังมั่งซื้อขี้วัวมั่งแต่ก่อนจะเลี้ยงไส้เดือนเล็กๆแค่ไม่กี่กะละมังเดี๋ยวนี้มี 300-400 กะละมังตอนนี้เราก็ขยายไปทำดินปลูก ดินปลูกผสมมูลไส้เดือนซึ่งเราทำเป็นเจ้าแรกของจันทบุรีตอนนี้ก็ปังมากยอดขายดีมากแล้วก็มียี่ห้อเป็นของตัวเองตอนนี้ นะวิวัฒนาเกิดขึ้นแต่ก่อนทุเรียนเราก็ขายเป็นลูกไว้ใช้
นอกจากเงินของกองทุนหมู่บ้านจะช่วยต่อยอดอาชีพแล้ว ยังพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้ผู้คนทุกเพศทุกวัยเข้าใจหลักการเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงการสร้างรายได้จากความสามารถที่ใช้ต้นทุนน้อยและก่อให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน